สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาเปิดตั๋วกาชากันรัวๆเลยนะครับทั้ง 5 ID นะก็จะมีเพียงแค่ ID 2 นะครับที่ไม่ได้เปิดแล้วนะเพราะว่าได้ทั้งมิริมนะครับแล้วก็ริมลุนะครับปั้น max เรียบร้อยทั้ง 2 ตัวนะไปดูคลิปรีวิวกันได้นะครับ ก็เดี๋ยวเปิดกัน 5 ID นะครับ โอเคเมื่อวานนะครับตาราง login ปกตินะครับก็ได้มาแล้ว 5 ใบนะผมรอตาราง login พิเศษนะครับของวันนี้นะครับคือ login ไวกว่าปกติก็จะได้นะครับอีก 5 ใบวันนี้เดี๋ยวมาเปิดกันรัวๆเลยนะครับ เดี๋ยวพูดคุยกันนิดนึงนะครับเพราะว่ามีน้องๆถามเข้ามาเยอะมากจริงๆนะว่าแสงและมืดนะครับมันจะมาไหมในเดือนนี้นะครับ เอาเดือนหน้าก่อนเดือนหน้านี่สำคัญอยู่เหมือนกันนะเดือนหน้านะครับพฤศจิกาจะเป็น Ranger ตัวปกติจากตัวเกมนะครับแต่แสงและมืดตัวใหม่เนี่ยมันตกที่รอบนะครับเดือนพฤศจิกาพอดีนะคือเกม Line Ranger นะครับถ้า step ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะทีมงานไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับแสงและมืดตัวใหม่เนี่ยมันจะมาปีละ 3 ครั้งนะครับก็คือมา 1 ครั้งก็จะเว้น 3 เดือนนะซึ่งเดือนนี้นะครับเริ่มที่มีนาคมเป็นมูนเบสบอลนะกับตัวซันนี่เด็กอนุบาลนะครับแล้วก็เว้น 3 เดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับกรกฎาอันนี้จะเป็นล่าสุดนะเป็นเจมม่วงกับโคนี่บินนะครับอันนี้คือการเปิดตัวนะเพราะว่าเจมม่วงนี่เพิ่งจะมาอีกนะครับคือมา อีเวนต์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วก็เว้นไปครับสิงหากันยาตุลานะครับฉะนั้นเนี่ยพฤศจิกาเดือนหน้านะครับจะตกที่รอบแสงและมืดตัวใหม่นะครับเดือนนี้ใครที่แบบว่าเปิดได้ครบแล้วไม่อยากจะเปิดหรือว่าไม่ชอบนะครับก็เก็บเลยนะครับทั้งตั๋วกาชานะครับแล้วก็รูบี้ไปเปิดแสงและมืดตัวใหม่นะครับ ในส่วนของเดือนนี้ ถามว่ามีแสงและมืดแทรกมาหรือเปล่านะครับต้องตอบว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันสาเหตุเพราะอะไรสาเหตุเพราะ Stage Event นะครับไม่ใช่เลยนะคือหลังจากจบ Stage Event รอบนี้นะครับก็ วันไหนเดี๋ยวดูนิดนึงเหลืออีก9วันใช่ไหม จะไปจบวันที่ 14 นะครับ14นี่ตรงกับวันอะไรน่าจะวันพุธ พุธนะพุธหน้านะครับพุธที่14เนี่ยก็จะมีกาชาธาตุยอดนิยมซึ่งผมเนี่ยทำคลิป spoil ไปแล้วนะใครยังไม่ดูก็ไปย้อนดูในplaylist Stage Event นะครับ คือตัวเกมเนี่ยเขาแอบเปิดเผยข้อมูลมานะครับจริงๆไม่ได้เปิดเผยหรอกเราเอาข้อมูลมาเปิดเผยนะครับว่าตัวศัตรูใน Stage Event นะครับจะมีธาตุแสงและธาตุมืดโผล่มาซึ่งผมไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะเริ่มต้นที่เดือนไหน ถ้าเกิดมาปุ๊บเนี่ยตัวธาตุยอดนิยมก็จะกลายเป็นแสงหรือมืดนะครับโดยอัตโนมัติเลยนะครับเพราะว่าเขาจะเอากาชาธาตุยอดนิยมที่ไปชนะทางตัวใน Stage Event นะอย่างเดือนนี้ตุลาคมเนี่ยศัตรูเป็นไฟใช่ไหมเขาก็จะเอาน้ำมาขายนะครับ ย้อนถอยหลังไปนะ กันยาเป็นธาตุน้ำนะครับเป็นธาตุน้ำเขาก็เอาธาตุไม้มาขายย้อนไปอีกเดือนสิงหานะครับเป็นธาตุไม้เขาก็เอาไฟมาขายซึ่งผมไม่รู้ว่ามันตกรอบครบหรือยังนะถ้าครบแล้วเนี่ยเดือนหน้าไม่ใช่ดิเดือนนี้นะครับสัปดาห์หน้าครับวันที่14เนี่ยน่าจะได้เห็นนะครับ แสงหรือมืดอ่ะรอลุ้นแล้วกันนะซึ่งถ้าเกิดแสงและมืดยังไม่มาก็กาชาธาตุยอดนิยมก็จะเป็น ธาตุไฟนะครับเพราะว่ารอบหน้าจะเป็นธาตุไม้นั่นเองนะอันนี้ก็ลุ้นกันเอานะ ลุ้นกันเอานะครับว่าจะมาไหมนะครับ โอเควันนี้เดี๋ยวมาเปิดตั๋ว เริ่มต้นที่ ID หลักนะครับมี20ใบอ่ะเมื่อกี้เห็นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถามว่า ID หลักของผมเนี่ยอยากได้ตัวไหน ระหว่างตัวมิริมนะครับกับริมรุผมชอบริมรุมากกว่าเพราะว่าตัวของมิริมเนี่ยผมมีซากุระอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีตัวของชิโนบุอยู่แล้วนะ ผมก็เลยอยากได้ตัวนี้มากกว่าคืออยากได้ตัวถึกนะครับธาตุไม้นะครับมา เสริมนะครับแล้วก็ damage ก็ได้ด้วย แต่ละฟื้นนี่ก็คือถึกนะ คือกลัวเพียงแค่ไทกะตัวเดียวเท่านั้นนะเจอเมลิโอดัสยืนสู้ได้นะครับยืนยื้อได้นานอ่ะแต่เจอไทกะนี่คือเละเลยนะครับ ส่วน Hyper Max ครับร่าง Hyper Max ครับตัวมิริมนะครับกับตัวนี้ไม่รู้เดี๋ยวค่อยๆทยอยลงไปนะ ค่อยๆไปทีละนิดนะครับ อ่ะตัวแรกมาก็ เน่าเละเทะเลยครับ ถ้าได้โซเอนี่ก็ดีใจนะ ได้ตัวรีวิวนะครับโซเอนี่น่าสนใจนะเป็นตัวที่ผมบอกไปแล้วว่าก็สามารถปั้น max ได้นะครับไม่น่าเกลียดนะเพราะว่า skill นะครับในการโยนกลุ่มข้างหลังเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายคลึงนะครับกับตัวของ ดารุมะมันจะคล้ายดารุมะมากกว่านะจะไม่เหมือน ทนายนะครับตามที่บอกนะครับเพราะว่าทนายเนี่ยเขาจะโยนข้างหลังเป็นหลักเลยนะครับเป็นอัลกอริทึมที่ติดมาตั้งแต่แรกแล้วโยนหลังเป็นหลักครับถ้าโดนปรับปุ๊บมันจะกลายเป็นโยนข้างหน้าก่อนแล้วพอโดนประชิดค่อยไปโยนข้างหลังส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะหมูชุดฟ้าโอ้โห ตัวเกลือนั่นเอง โอ้ตกใจนะครับ นึกว่าตัวอะไรนะไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่ เอาตัวใหม่มาให้หน่อยเถอะโอ้โหนี่อุตส่าห์เพิ่มโอกาสนะเนี่ย ใจคอจะไม่ให้เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เละเทะเลยทีเดียวนะ ไอดีหลักนะครับก็เหลือเพียงแค่เปิดกาชา Ranger นะครับอีก600 ruby นะครับก็จะได้การันตีผมเอาแค่นี้เลยนะถ้าไม่ได้นี่ผมก็ข้ามอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเดือนนี้นะครับนี่เปิดไปแล้ว5รอบเหลือแค่2รอบนะครับเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยถามว่า Ranger เก่งไหมก็เก่งนะแต่คราวนี้เนี่ยผมมีตัวนี้อยู่แล้วนะครับซากุระเป็นตัว damage หลักของธาตุไฟแล้วก็ตัวทางคลีเนี่ยเป็นชิโนบุ ผมก็เลยยังไม่ต้องการตัวมิริมสักเท่าไหร่นะครับอยากได้ตัวของ สลามนะครับตัวนี้ไม่รู้ซะมากกว่านะเดี๋ยวไปเปิด ID ต่อไปกันนะครับ มาเปิดกันต่อที่ ID 3 นะครับ ID นี้นะครับตัวทางคลิ ก็อยากได้นะอยากได้ทั้งคู่เลยนะครับID นี้ตัวไหนมาก็โอเคนะครับ ตัว Copy ก็ยังไม่มีนะ ตัวซีรีส์เด็กอนุบาลก็ยังไม่ได้สลับร่างนะครับจริงๆควรจะต้องใช้เป็น hyper นะโอเค ID 3 มี15ใบ อ่ะเปิดเลย1รอบก่อน ขอ อะไรก็ได้นะครับจัดมา อันดับ1ลีมูรุแล้วกันอ่ะชอบลีมูรุจัดมาหน่อยโหโหหายไปโอ้โหเป็นโคนี่แชมเปญ ลองมาครับอยากได้เป็นมิริมนะครับ แล้วก็ตัวของโซเอนะครับ เบนนี่มารุก็ได้ครับได้มาก็จะได้นำมารีวิวนะครับเพราะว่ารอบนี้ถือว่า Ranger ไม่น่าเกลียดเลยนะมีแต่ตัวที่แบบว่า ใช้งานดีนะครับแล้วก็ใช้งานได้นะครับ โอเค15ใบรอบสุดท้าย ก็ยังเกลืออยู่นะ เปิดตัวนี่แบบวัดดวงจริงนะครับบทจะมามันก็มานะ ใช่ไหม ยังไม่ใช่นะครับ มาเปิดกันต่อที่ ID 4 นะครับ รับตัวเรียบร้อยก็น่าจะมี15ใบนะเดี๋ยวรอจบ Stage Event นะครับค่อยมาเปิดกัน รัวๆอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้องการจะเปิดให้ได้อยู่เหมือนกันนะ ใครไม่ชอบผมชอบนะครับ ID นี้นะครับตัวทางคลิหนักก็มีตัวมูลหมอดูนะ จระเข้ก็มีแล้วอ่ะตัวไหนก็ได้ จัดมาหน่อยเถอะเอาให้ได้หน่อยแล้วกันนะ ได้มาก็ปั้นแม็กซ์แน่ๆนะครับเพราะว่า ชอบส่วนตัวเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายโอเคมีอยู่15ใบนะครับ เปิดถูกตู้นะไม่ได้เปิดผิดตู้นะครับบางทีนะครับตู้เพิ่มโอกาสไปอยู่ข้างล่างบ้างนะครับ บางรอบก็ไปอยู่ข้างบนนะครับสลับไปสลับมา บางทีไม่ทันดูนะเปิดผิดตู้ก็มีนะครับ โอเคตัดไป3รอบครับ ตัวในกาชาปกติมีหมดแล้วนะครับ ตัวบราวไฟเหมือนจะยังไม่มีมั้ง ID นี้ มี ID 5 นะครับเปิดได้นะครับ จัดมาให้หน่อยสักหนึ่งตัวโอ้โห ID รองของผมเนี่ย3456นะครับเดี๋ยวจะเปิดด้วย Ruby นะครับ ก็คงเป็นสัปดาห์หน้านะเปิดได้อีกรอบหนึ่งนะครับโคนี่บวย ID นี้มีหรือยัง แต่มีแล้วก็คงจะ ไม่แน่นะเพราะว่าผมเนี่ยเล่น PVP นะครับเจอทีมนะครับเพิ่ม cooldown Ranger ทั้งที่มันไม่ได้ปรับ buff ขึ้นมานะเพิ่ม cooldown Ranger นะครับยังเป็น rate เดิมอยู่นะแต่ปรากฏว่าเจอ4ตัวเนี่ย max 2ตัวนะครับอีก2ตัวใส่เกียร์ลด cooldown Ranger เฮ้ยมันก็หนืดอยู่เหมือนกันนะ โอ้โหเละอีกแล้วนะครับ มาเปิดกันต่อที่ ID 5 นะครับก็มี15ใบเช่นเดียวกันส่วนรูบี้นะครับ เดี๋ยวปั้น Ranger ตัวย่อยๆ Master ก่อนนะครับ เดี๋ยวรูบี้ครบ300นะครับก็จะเปิดอีก1รอบนะสำหรับ ID 5 นะครับแต่คิดว่า น่าจะรอเพิ่มโอกาสนะตัวโซเอนะครับกับเบนิมารุนะครับไม่ใช่ว่าอยากได้นะคือเอาแบบเพิ่มโอกาสใหม่ๆเนี่ยโอกาสมันแบบเหมือนจะดีกว่านะเหมือนจะ drop ดีกว่า เราเปิดที่หลังนะครับตลาดวายหมดแล้วนะ โอเค15ใบครับ มาลุ้นกันครับว่า จะมาสักตัวหรือเปล่า ก็อยากได้ริมูรุนะครับ เพราะว่า ID นี้เนี่ยจระเข้ผมยังไม่ได้ปั้น max นะครับ คือผมเก็บกบไว้รอปั้นตัวใหม่ๆนะคือจระเข้ถามว่าปั้นแล้วใช้ดีไหมก็ใช้ดีนะครับแต่ว่า ID นี้เนี่ยผมยังไม่ได้มีทาง combo ความสามารถสักเท่าไหร่นะก็เลยอยากจะเก็บกบเอาไว้ปั้นตัวใหม่ๆนะและหวังว่ามันจะมาให้ปั้นสักหนึ่งตัวฮึบ สีชมพู นำมาเลยครับ อินเดียแดงเจสสิก้า รอบที่2โอ้โหใจคอวันนี้ เปิดรวมทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย80ใบโอ้โหไม่มาเลยนะไม่ได้ใกล้เคียงเลยนะครับ โอ้โหว่าแล้วเชียว ขบวนการ7ดาว มาอีกแล้ว ไม่ได้ใกล้ความเป็นจริงเลยนะครับ สำหรับการเพิ่มโอกาสแล้วก็เปิดตั๋วรัวๆ80ใบ ต้องบ่นเยอะๆมันจะได้มาแบบนี้ฮึบนี่ไง ตะบองเพชรเลย มาเปิดกันต่อที่ ID 6 นะครับ ID สุดท้ายแล้วมาดูกันว่าวันนี้80ใบ จะได้อะไรติดไม้ติดมือไปบ้าง โอ้โหเรียกได้ว่าไม่ไหวเหลือเกินนะจริงๆอยากจะเปิดตู้นี้อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเพิ่มโอกาสนะครับเราก็ต้องขอลุ้นตัวเก่งของรอบนี้นะครับ โอเคมาลุ้นกันครับว่าจะออกหรือเปล่าID นี้เนี่ยตัวปกติ ที่ยังอยู่ในกาชานะครับก็มีหลายตัวอยู่เหมือนกันนะ ที่ยังอยากได้นะครับ ก็หลุดๆมาบ้างเถอะนะ โอ้โหแม่กวักซ้ำอีกแล้ว โอ้โหใจคอ เหลือเกินนะครับ รอบนี้คือแบบว่าเกลือจัดอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ตามที่บอกครับเหมือนกับล็อก7บาปเป๊ะเลยนะครับที่ออกค่อนข้างจะยากแต่ว่าช่วงที่ มันปล่อยนะครับหรือว่าเหมือนจะแบบออกง่ายๆอยู่เหมือนกันอ่ะผมไม่อยากจะใช้คำว่าออกง่ายนะเป็นจังหวะที่แบบว่าได้กันเยอะเนี่ยมันก็ได้จริงนะครับไม่ใช่ว่าไม่ออกนะ แต่ถ้าเกิดใครเกลือก็จะแบบเกลือเลยครับเกลือกันยาวๆเลยทีเดียวหวังว่าจะมีช่วงปล่อยนะครับให้เปิดได้กันทั่วหน้านะโอ้โห โคนี่บวยมา2 ID เลยนะครับแล้ว80ใบก็ ยังเกลืออยู่เหมือนเคยนะยังไม่ได้โคโรโบนะครับตัวใหม่เลยสักตัวหนึ่งนะก็ไม่เป็นไรครับผมเล่นสไตล์นี้อยู่แล้วนะคือด้วยความที่ว่าทีมเดิมเนี่ยมันไปต่อได้อยู่แล้วนะครับ ID รองผมทุก ID เนี่ยมันจบเพชร1ได้แล้วนะครับมีแค่บางสัปดาห์ที่ไม่ค่อยได้เล่นก็ไปจบเพชร2เราก็ปั้นทีมกันต่อไปนะคนที่ถามว่าพี่ทำไมกบเยอะเหลือเกินนะครับก็เพราะว่ากาชาเกลือนะคือพอเปิดไม่ได้ปุ๊บผมก็เล่นตามปกตินะครับแล้วก็ หากบเหมือนเคยนะครับรอจนกว่าเราจะเปิดได้นะเหมือน ID 2นะครับพอได้ปุ๊บก็ปั้นแม็ก2ตัวนะครับผมก็จะเล่นแบบนี้นะไม่ใช่ว่าแบบเปิดไม่ได้ปุ๊บลบเกมนะพออยากจะเล่นเข้ามาใหม่นะครับเกลือปุ๊บก็ลบเกมนะเดี๋ยวมันจะวนลูปนะครับ เล่นไม่ได้นะครับสู้ต่อไปนะสะสมรูบี้สะสมตัวนะครับแล้วก็เก็บกบเอาไว้วันหนึ่งที่เปิดได้ตัวเก่งขึ้นมาเนี่ยรับรองได้เลยว่า ID ก็จะเล่นได้สนุกขึ้นนะครับแล้วก็เก่งไปได้แบบยาวๆนะครับใครที่รอแสงและมืดนะครับก็กลางเดือนนี้ดูแล้วกันนะถ้าศัตรูใน stage event นะครับมีตัวแสงหรือมืดมาเนี่ยกาชาธาตุยอดนิยมก็จะเป็นแสงหรือมืดนะครับถ้าไม่มาก็เดือนหน้าครับพฤศจิกนะครับตามรอบปกติเนี่ยจะต้องเป็นแสงและมืดตัวใหม่นะครับแล้วก็ Ranger ตัวปกติจากตัวเกมนะครับวางแผนกันเลยแล้วกันนะใครอยากเปิดรอบนี้ก็เปิดนะครับไม่อยากเปิดก็เก็บไปลุ้นเดือนหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเหลือสุดๆครับ80ใบเละเลยทีเดียวนะครับใครจะเปิดก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ